เกิดใหม่เป็นนางร้ายตัวแม่ บทที่ 99 หลังจากไปเซียงซิ่วกินอาหารเสร็จ พลันเกิดเสียงดังขึ้น ใครมาเล่นประทัดกันตอนนี้ ต้องเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแน่ ไปเซียงซิ่วใจหายวูบ รีบวิ่งออกจากห้อง นางเห็นธนูไฟมากมาย พุ่งมาจากท้องฟ้า แล้วก็ระเบิดทันทีที่ตกกระแทกกับพื้นดิน ซวยแล้ว ลอบจู่โจม แต่มันจะดูงี่เง่าไปหน่อยไหม เจ้าไฟจิ๋วนี่เทียบไม่ติดเลยกับไฟทำลายล้างจากปืนใหญ่ที่นางเคยเห็นในหนังสงคราม ดูเหมือนพวกนั้นยังประกอบอาวุธได้ไม่สมบูรณ์ ขนาดใช้ธนูยิงระเบิดเข้ามาในเมือง อานุภาพก็ยังอ่อนด้อย ไม่ได้แตกต่างจากครั้งที่แล้วมากนัก ไปเซียงซิ่วพึมพำขณะเดินเข้าไปใกล้จุดที่ธนูไฟตกลงมา เพื่อจะได้เห็นภาพชัดเจนขึ้น อนุซิ่ว ท่านไม่ควรเดินเข้าไปใกล้เช่นนั้น จะเป็นอันตรายได้นะเจ้าคะ ถูกของเจ้า ไปเซียงซิ่ววิ่งกลับเข้าไปในห้องเพื่อหยิบร่ม อย่างนี้น่าจะพอได้ เสี่ยวเหมยถึงกับพูดไม่ออก ร่มเพียงคันเดียวจะป้องกันท่านจากลูกธนูไฟที่ตกลงมาราวห่าฝนได้อย่างไร ในความคิดของไปเซียงซิ่ว นี่ก็แค่ประทัดที่หล่นมาจากท้องฟ้า แต่ที่ทุกคนแตกตื่น เพราะพวกเขาไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเสียมากกว่า สำหรับตนเองแล้ว นางไม่กลัว ไปเซียงซิ่วกางร่มออกไป ยืนสังเกตการด้านนอก ลูกธนูไฟยังโจมตีเข้ามาไม่หยุด แรงระเบิดนั้นมีอานุภาพพอควร มันทำให้รางน้ำของม้าเป็นหลุมเสียหาย อาวุธนี้สามารถทำให้คนพิการได้ แต่ไม่ถึงกับตาย ดูเหมือนข้าศึกคิดหาวิธีเพิ่มอานุภาพให้กับระเบิดได้บ้างแล้ว นางตัดสินใจหาที่หลบ โดยมีสาวใช้ติดตามมาไม่ห่าง อย่าวิ่งออกไปในที่โล่ง ยืนอยู่ตรงนี้ ไปเซียงซิ่วสั่ง ไม่นานจากนั้นธนูหาฝนก็จบลง พวกทหารรีบกรูกันออกมาจากที่กำบังเพื่อดับไฟ การจู่โจมกระทันหันนี้น่าจะเป็นยุทธวิธีข่มขู่ และตั้งใจหยุดยั้งหลงเหิง ไม่ให้ทำอะไรต่อไปได้อีก แต่ดูเหมือนจะไม่มีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่ จังหวะนั้นเองก็มีเงาดำทะมึนที่ดูแข็งแกร่งกำยำมายืนค้ำอยู่เบื้องหน้า ไปเซียงซิ่วเงยหน้ามองช้าๆ เห็นหลงเหิงอยู่ในชุดเกราะเต็มยศ นางยื่นมือไปหาแล้วส่งยิ้มให้ สวัสดียามบ่ายเจ้าค่ะ ท่านไม่ต้องไปไล่ล่าข้าศึกหรือเจ้าคะ เจ้าออกมาทำไม หลงเหิงไม่ตอบคำถาม เขาถามกับเสียงเรียบทว่าในดวงตาฉายแววเป็นห่วง ชายหนุ่มพยายามข่มอารมณ์ไว้ เพราะลูกน้องของเขายืนอยู่ข้างหลัง เขาไม่อยากให้พวกนั้นคิดว่าตนเป็นพวกสามีที่ชอบหาเรื่อง แต่ที่จริงลึกๆในใจชายหนุ่มคิดว่านางออกมาจากห้องได้อย่างไร เขาคิดว่าเมื่อคืนตัวเองทำให้นางหมดแรงไปแล้ว เมื่อเช้านางยังดูเหมือนลูกแมวเพิ่งคลอดอยู่เลย ข้าแค่อยากเห็นอานุภาพของแรงระเบิดด้วยตัวเองนะเจ้าค่ะ จะได้ลองผลิตระเบิดที่ร้ายแรงมากกว่านั้น งั้นหรือ หัวใจของหลงเหิงพลันอบอุ่น ถึงอย่างไรนางก็ทำทุกอย่างเพื่อเขา ลูกน้องของเขาก็คิดเช่นเดียวกัน ไม่ง่ายเลยสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่จะทำอะไรมากมายขนาดนี้ ที่สำคัญที่สุดนางสามารถผลิตอาวุธที่มีอานุภาพร้ายแรงได้ด้วยหรือ โชคดีที่ท่านอ๋องตัดสินใจให้แม่นางไปอยู่ที่นี่ต่อ แต่โชคไม่เข้าข้าง ขณะที่จิตใจไปเซียงซิ่วดูเหมือนจะแข็งแรงทรงพลัง แต่ขาทั้งสองของนางยังห่างไกลคำนั้นมาก เพราะจู่ๆมันก็อ่อนยวบจนเกือบทำให้นางล้ม เจ้าไม่ควรออกมา หากยังไม่สบายดี หลงเหิงรีบรับร่างนางไว้ เขารู้สึกได้ว่าหน้าตัวเองร้อนเผาขณะพูดประโยคนี้ สิ่งแรกที่ชายหนุ่มเห็นเมื่อก้มหน้าลงมา ก็คือไปเซียงซิ่วกำลังกอกตาใส่เขาอยู่ ไม่ใช่เพราะท่านหรือไง หลังจากสบตากัน ใจหลงเหิงก็พลันอ่อนยวบ ช่วยพยุงนายหญิงไปกลับห้องเร็วเข้า หลงเหิงหันไปสั่งเสี่ยวเหมย ไม่จำเป็น พาข้าไปสถานที่ที่ท่านเก็บพวกวัตถุดิบเถอะเจ้าค่ะ พวกเจ้าพานางไปที่โรงเก็บวัตถุดิบ ขอรับ ทหารพวกนี้นับถือไปเซียงซิ่วอย่างเต็มหัวใจที่นางพยายามจะสร้างวัตถุระเบิด แม้ว่าจะยังไม่สบายอยู่ก็ตาม ไปเซียงซิ่วรู้สึกเขินอาย เมื่อเห็นแววตาเคารพยำเกรงของพวกเขา ไม่ต้องมองข้าเลย ความผิดของท่านแม่ทัพทั้งนั้น ร่างนางแทบฉีกเป็นสองเสียงก็เพราะเขา พวกทหารเดินนำนางไปจนถึงสถานที่หนึ่งซึ่งไกลออกมาหน่อย สถานที่นี้อยู่ห่างจากผู้คนตามคำเรียกร้องของนาง เพราะไปเซียงซิ่วคิดไว้ว่าหากเกิดเหตุการณ์เลวร้ายที่สุด การทดลองเกิดความผิดพลาด นางก็จะเป็นเพียงคนเดียวที่โดนระเบิดตาย ตามจริงแล้ว หญิงสาวไม่ได้ต้องการทำระเบิดที่มีอานุภาพร้ายแรง เพราะระเบิดของฝ่ายข้าศึกก็ไม่ได้ร้ายกาจเช่นกัน อีกอย่างหากมีการนำระเบิดไปใช้ในทางที่ผิด สองมือนางคงเต็มไปด้วยคราบเลือด ในฐานะที่เป็นคนทำมันขึ้นมา ทหารราว10คนคอยคุ้มกันไปเซียงซิ่วอยู่อย่างระมัดระวังในระหว่างที่นางเตรียมส่วนประกอบและเครื่องมือที่จำเป็นต้องใช้ หญิงสาวดึงข้อมูลมาจากความทรงจำและในกระดาษที่จด การเตรียมการทั้งหมดใช้เวลาร่วมวัน หลังจากทำงานหลังขดหลังแข็งมาทั้งวันจนเหนื่อยอ่อน นางก็พาร่างอ่อนล้ากลับไปที่ห้องของตัวเอง ระหว่างทางเห็นหลงเหิงและแม่ทัพนายกองท่านอื่นกำลังวางแผนตอบโต้ข้าศึก พวกเขากำลังลองโล่เหล็กที่ทำขึ้นพิเศษเพื่อป้องกันวัตถุระเบิด ทหารม้าจะถูกถอนออกจากสนามรบชั่วคราว เปลี่ยนเป็นการจู่โจมโดยใช้ทหารติดโล่ ซึ่งเชื่อว่าจะสามารถต้านทานแรงระเบิดพวกนั้นได้ ความคิดยอดเยี่ยม สามีนางฉลาดสุดๆ ไร้ผู้เทียบเทียม ในความฝันคืนนั้น ไปเซียงซิ่วยังคงเรียนรู้เรื่องขั้นตอนการผลิตระเบิดต่อ แต่พอหลงเหิงถาม นางกลับตอบว่าเรียนรู้มาจากตำรา ชายหนุ่มไม่มีเวลาซักไซ้มาก เพราะเขาก็ต้องเตรียมการรับมือแม่ทัพซือเช่นกัน เขาเชื่อว่าไม่ช้าก็เร็ว อีกฝ่ายต้องมาโจมตีอีกแน่นอน ยามนี้พวกเขาเสียเปรียบ เพราะอาวุธที่ไม่เหมือนใครของฝ่ายนั้น หลงเหิงกังวลว่าหากนำทัพทหารออกไปรบ ก็อาจจะติดกับได้ ไปเซียงซิ่วจึงต้องจัดการในส่วนของนางให้ดี เพื่อช่วยกันฝ่าทางตันนี้ เนื่องจากวัตถุดิบในการทำระเบิดแต่ละรายการล้วนไม่ธรรมดา การทำงานจึงต้องอาศัยความระมัดระวังสูงสุด ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจทำให้เกิดหายนะได้ โชคดีที่นางเห็นกระบวนการผลิตด้วยสองตาตัวเอง นางจึงสามารถทำระเบิดขึ้นมาได้10ลูก ในเวลาไม่นาน ระเบิดพวกนี้เหมือนระเบิดมือลูกเล็ก ขนาดเท่าประทัด แต่มีลักษณะกลมในแบบที่เด็กสมัยใหม่เล่นกัน ระเบิดของนางเสียงเบากว่าประทัดพวกนั้น แต่อานุภาพรุนแรงกว่ามาก ทำไมเจ้าไม่ให้ข้าเป็นคนทำ หลงเหิงเอ่ยเสียงเข้ม ขณะที่มองไปเซียงซิ่วถือเจ้าสิ่งที่นางเรียกว่าระเบิดจิ๋ว แล้วเกิดความกลัวว่านางจะเจ็บตัว ยามนี้ไปเซียงซิ่วดูมอมแมม การทดลองทำเอาผมยาวดำขับของนางไหม้เป็นบางส่วน ถึงเรื่องนี้จะไม่ได้ทำให้ความงามของนางลดลง แต่หลงเหิงก็ยังรู้สึกผิดมากอยู่ดี แต่นางดูเหมือนไม่ใส่ใจกับเรื่องนี้แม้แต่น้อย ส่งยิ้มอ่อนหวานให้หลงเหิงที่ยืนอยู่ตรงหน้า มือหนึ่งถือระเบิดจิ๋ว อีกมือถือโล่เหล็ก ซ่งเจียวเย่และหยูขวงก็มาด้วยเช่นกัน ใจจดจ่ออยู่กับการทดสอบของนางว่าจะสำเร็จหรือไม่ ไปเซียงซิ่วปาระเบิดไปที่ต้นไม้เล็กๆต้นหนึ่ง แล้วรีบหลบหลังโล่กำบังด้วยความคล่องแคล่วว่องไว ท่าทางนางดูเหมือนสนุกสนานไม่น้อย ซ่งเจียวเย่ส่ายหัวไปยิ้มไป แม่นางผู้นี้ไม่ธรรมดาเลย ตุ้ม สีหน้าคุณชายซ่งซีดเผือดราวไก่ต้ม เขายกชายเสื้อขึ้นปิดหน้า ล้มเลิกความคิดที่เคยเห็นว่าลูกระเบิดพวกนี้ดูน่ารักดีออกไปจนหมด อันตรายมากจริงๆ ปฏิกิริยาของหยูขวงว่องไวกว่าซ่งเจียวเย่เสียอีก ตอนนี้เขาถอยห่างออกไปเกือบ10 ก้าวแล้ว นางถือสิ่งที่อันตรายเช่นนี้อยู่ในมือตลอดเวลาที่ผ่านมาเลยหรือ ซ่งเจียวเย่ยังคงหน้าซีดด้วยความหวาดกลัว สำเร็จ สำเร็จแล้ว ไปเซียงซิ่วโผเข้ากอดหลงเหิงด้วยความตื่นเต้นดีใจ ทหารทั้งหลายเบือนหน้าหนีไปทางอื่น ภาพที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาดูอบอุ่นใจเป็นอย่างยิ่ง แต่ก็ทำให้ขัดเขินได้ในเวลาเดียวกัน โอ๊ย เจ็บ ความมุทะลุของไปเซียงซิ่วทำเอาตัวเองเจ็บร้าวไปหมด เพราะนางดันกอดหลงเหิงในขณะที่เขาอยู่ในชุดเกราะเต็มยศ หลงเหิงเห็นประสิทธิภาพระเบิดแล้ว ก็พูดไม่ออกไปครู่หนึ่ง ยื่นมือมาช่วยพยุงนางไว้ สุดท้ายก็เอ่ยออกมา เจ้าสิ่งนี้อันตรายมาก เจ้าควรมอบหมายให้คนอื่นไปผลิตนอกเมืองแทน คนอื่น ท่านอ๋อง ให้ข้าทำเองดีกว่าเจ้าค่ะ เจ้า ข้าแค่ไม่อยากให้วิธีการทำระเบิดนี้ไปตกอยู่ในมือคนอื่น เพราะไม่รู้เลยว่าพวกเขาจะทำอะไรกับมันบ้าง ไปเซียงซิ่วพูดถูก หากอาวุธที่มีอานุภาพร้ายแรงเช่นนี้ ไปตกอยู่ในมือคนชั่ว ก็อาจทำให้โลกใบนี้มีแต่ความวุ่นวายโกลาหลได้ ก็ได้ ตามใจเจ้า เจ้าพวกนี้เพียงแค่100เดียว ก็คงพอจะให้เราใช้จู่โจมกลับได้ พวกมันต้องคิดให้ดีก่อนจะหาเรื่องเราอีก ไปเซียงซิ่วเข้าใจความในของหลงเหิงดี เขาเป็นห่วง กลัวว่านางจะตกอยู่ในอันตราย ไปเซียงซิ่วยังติดใจอยู่เรื่องหนึ่ง มีผู้ข้ามภพคอยช่วยเหลือฝ่ายข้าศึกอยู่หรือไม่ แล้วถ้าเป็นเช่นนั้น คนคนนี้คือใคร หลงเหิงใช้เวลาวางแผน ลอบสอบข่าว และลาดตระเวนแถวค่ายข้าศึก อีก 2-3 วันจากนั้นก็ไปออกรบ ครั้งนี้เขานำระเบิดของไปเซียงซิ่วไปด้วย พร้อมกับกองทหารติดโล่ โดยแบ่งทหารติดโล่ส่วนหนึ่งไว้ป้องกันเมืองหนิง ไปเซียงซิ่วค่อนข้างเป็นกังวล นี่ไม่ใช่การปะทะกันเล็กๆน้อยๆ เพียงแค่1 หรือ 2 วันเท่านั้น ยังดีที่ซ่งเจียวเย่และหยูขวงไปกับเขาด้วย ลูกผู้ชายเช่นพวกเขาไม่สามารถนิ่งดูดายรอให้บ้านเมืองแพ้ภัยสงคราม ในขณะที่ตัวเองช่วยรักษามันไว้ได้ ก่อนที่ทุกคนจะรู้สึกตัว ฤดูใบไม้ร่วงก็คืบคลานเข้ามาแล้ว อากาศเย็นลงเรื่อยๆ พร้อมกับใบไม้ที่เปลี่ยนสี อยากรู้จัง ตอนนี้เสี่ยวหลินจะเป็นยังไงบ้าง เขาจะโตขนาดไหนแล้วนะ ขณะที่ไปเซียงซิ่วกำลังครุ่นคิด จู่ๆก็รู้สึกเจ็บแป๊บที่ต้นคอ มีคนลอบทำร้ายนาง แต่โชคร้ายที่กว่านางจะรู้สึกตัวก็สายเกินไป หญิงสาวสลบล้มลงไปกับพื้น เสี่ยวหัวใครลักพาตัวข้า แม้จะเป็นลมแต่ในความฝันนางก็ยังครองสติได้อยู่หญิงสาวเอ่ยถามเสี่ยวหัวทันที เป็นผู้ชายสองคนพวกเขาบินได้ด้วยขอรับ บินได้ไปเซียงซิ่วนิ่งคิดเสี่ยวหัวน่าจะหมายถึงมีวรยุทธ์นางรีบถามต่อ ตอนนี้ข้าอยู่ห่างจากเมืองหนิงแค่ไหนพวกเขาจะพาข้าไปไหนใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ นายหญิงท่านใจเย็นๆเสี่ยวหัวต้องขอเวลาดูไปทีละเรื่อง ได้เลยเจ้าใช้เวลาตามสบายจัดการให้เรียบร้อยก่อนข้าฟื้นตัวแล้วกัน พวกเขาบินไปทางใต้ท่านอยู่ห่างราว1 2 3 4 15 ลี้จากเมืองหนิงแล้วก็ไม่มีใครอยู่ด้านหลังพวกเขานอกจากท่าน ไปเซียงซิ่วอึ้งไปเล็กน้อยนางหมายถึงว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ไม่ใช่ใครอยู่หลังพวกเขานางเพิ่งจะชมเสี่ยวหัวไปเองว่าพูดจารอบรู้มากขึ้นแล้วนางก็ได้ยินเสียงสู้ดังลั่นคล้ายกับเสียงอาบน้ำ เกิดอะไรขึ้น นายหญิงมีใครบางคนรดน้ำให้เสี่ยวหัว อ้อ นางทำเสียงรับรู้ก่อนจะเอ่ยปากเตรียมอธิบายคำว่าเบื้องหลังให้อีกฝ่ายฟัง ข้าหมายถึงเบื้องไปเซียงซิ่วยังพูดไม่ทันจบ ก็ฟื้นขึ้นเสียก่อนเพราะถูกโยนลงกับพื้นอย่างแรงหญิงสาวทำอะไรไม่ได้นอกจากเบ้ปากด้วยความเจ็บปวดกระดูกนางจะแตกเป็นเสียงๆไหมเนี่ย ฟื้นแล้วหรือ เสียงแข็งกร้าวเย็นชาถามขึ้นไปเซียงซิ่วค่อยๆยันตัวพยายามลุกขึ้นแล้วสวนกลับ ก็พวกเจ้าเล่นโยนข้าแบบนี้แม้แต่คนตายก็ยังฟื้นได้ ยังพูดไม่ทันจบไปเซียงซิ่วก็ถูกคนร้ายกระชากผมให้ยืนขึ้นก่อนจะผลักนางลงไปบนเตียงไม้ชายผู้นั้นเดินเข้ามาใกล้นางขณะเปื้องผ้าตัวเองออกซวยแล้วนางกำลังจะโดนข่มขืนงั้นหรือ เจ้าเป็นใครไม่รู้หรือไงว่าข้าเป็นอนุของลี่อ๋อง ไปเซียงซิ่วถามทั้งที่รู้ดีว่าผู้ชายพวกนี้รู้อยู่แล้วว่านางเป็นใครไม่อย่างนั้นพวกมันจะลักพาตัวนางมาทำไม ก็แค่อนุเจ้ามันก็แค่ของเล่นของพวกผู้ชาย เสียงแหบพร่าของชายผู้นั้นฟังดูเย็นยะเยือกเขาไม่ให้โอกาสนางได้ตอบโต้รีบคว้าตัวไปเซียงซิ่วไว้ขณะหญิงสาวพยายามจะหนีแล้วตบหน้านางอย่างแรง ไปเซียงซิ่วถึงกับหยุดชะงักไปเหมือนทำอะไรไม่ถูกนางลืมไปเลยว่าจะต้องตอบโต้พอตั้งสติได้ฝ่ามือขวาก็ตวัดออกไปตบหน้าชายผู้นั้นกลับทันทีทว่าโชคไม่เข้าข้างเขาสามารถหลบฝ่ามือนางได้อย่างง่ายดายแถมยังหัวเราะร่าอย่างดูถูกเสียด้วย ดีมาก ข้าละชอบเล่นสนุกกับหญิงที่ชอบความรุนแรงเช่นเจ้านัก มาดูกันสิว่าหลังจากนี้แล้วข้าจะทำให้เจ้าเชื่องได้แค่ไหน เขาทำให้ไปเซียงซิ่วรู้สึกสะอิดสะเอียน นางยอมตายดีกว่ายอมให้ชายชั่วโดนตัว ดังนั้นนางจึงท้าทายความตายด้วยการยกขาถีบเขาแล้วกลิ้งตัวไปทางอื่น ได้ผลแฮะ เพราะจู่ๆชายผู้นี้ก็หยุดไม่เข้ามาใกล้ตัวนางอีก ช่างหวงตัวเหลือเกิน ข้าจะยอมปล่อยเจ้าไปก็ได้ แลกกับการที่เจ้าต้องบอกวิธีการทำระเบิดให้ข้า ได้ ข้าจะบอกทุกอย่าง งั้นเขียนมา ไปเซียงซิ่วพยักหน้า หันไปเห็นโต๊ะตัวหนึ่งตั้งอยู่มุมห้อง มีกระดาษและพู่กันวางพร้อมอยู่แล้ว แสดงว่าชายผู้นี้เตรียมการไว้ก่อนล่วงหน้า นางนั่งลงบนเก้าอี้ข้างโต๊ะ มือหนึ่งเขียนสูตรผลิตระเบิด อีกมือเท้าคาง สงสัยจริง หากนางเขียนสูตรมั่วๆไป แล้วเขาจะรู้ได้ยังไง แต่ประโยคต่อมาทำให้ไปเซียงซิ่วรู้ว่าชายผู้นี้ยังพอมีสมองอยู่บ้าง หากเจ้าแกล้งให้วิธีผิดๆมา ข้าจะรู้ได้ทันที เมื่อเอาไปลองทำและทดสอบ ระหว่างที่รอข้าพิสูจน์ เจ้าก็อยู่ที่นี่ไปก่อนแล้วกัน อย่าหวังเลยว่าจะหนีไปไหนได้ เพราะเจ้าคงไม่สามารถผ่านผู้คุมด้านนอกไปได้หรอก อ้อ หรอ ถึงยังไงเจ้าก็ระวังหน่อยแล้วกัน หากเจ้าเกิดผิดพลาดขึ้นมา มันอาจจะเปรี้ยงปร้าง โดยที่เจ้าไม่รู้ตัว สุดท้ายนางก็เขียนสูตรทำระเบิดไปให้ ทั้งยังมั่นใจด้วยว่าหากเขาลองทำตามสูตรนี้ จะต้องมีการสูญเสียคนไปบ้างแน่นอน หลังจากอีกฝ่ายออกไปจากห้อง ไปเซียงซิ่วก็ยังนั่งที่เดิม ด้วยท่าทางไม่มีชีวิตชีวา หญิงสาวพยายามคิดหาทางหนี นางลองเดินไปเปิดหน้าต่าง แล้วมองออกไปด้านนอก พื้นดินดูแห้งแล้งอย่างไม่น่าเชื่อ แถมยังมีชายชุดดำยืนเฝ้าอยู่ ได้โปรดปิดหน้าต่างด้วย ไม่งั้นอย่าหาว่าข้าไม่ปราณี ชายชุดดำเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นชา แหม ขู่เก่งเหมือนเจ้านายไม่มีผิด ไปเซียงซิ่วปลายตามองอีกฝ่าย ก่อนจะกวาดตามองไปรอบๆ ก็เห็นพันไม้ชนิดหนึ่ง หัวใจหญิงสาวพลันเต้นโลด แต่พยายามระงับอาการไว้ ไม่ให้ใครรู้ นางหันไปทางชายชุดดำ แล้วบอกว่า ก็ได้ ข้าจะยอมทำตามที่เจ้าบอก แต่ช่วยปลูกต้นไม้ต้นนั้น ลงกระถางให้ข้าหน่อย ข้าอยากจะเอามันมาวางไว้ในห้อง หากเจ้าไม่ยอมช่วยเรื่องนี้ อย่าหวังเลยว่า ต่อไปเจ้าจะอยู่อย่างเป็นสุขได้ อย่าคิดว่าตัวเองจะขู่เป็นคนเดียว พอได้ยินนางยื่นคำขาด ชายชุดดำก็ไม่มีทางเลือกมากนัก เขาหันไปหยิบกระถางเปล่าใกล้ๆ แล้วเดินไปยังต้นไม้ที่นางบอก ขณะที่กำลังทรุดตัวลงขุดดิน ก็ได้ยินเสียงไปเซียงซิ่วขัดขึ้นมาทันควัน อย่าขุดตรงนั้น ขุดรอบๆต้นไม้ แล้วก็ระวังด้วย อย่าให้รากมันช้ำล่ะ ชายชุดดำได้แต่ทำตามที่นางสั่ง หญิงผู้นี้สำคัญมากสำหรับแผนการที่วางไว้ เขาคงรับโทษไว้ไม่ไหว หากเกิดอะไรขึ้นกับนาง ยิ่งตอนนี้หน้านางบวม ตาแดงก่ำเพราะโดนทำร้าย สภาพหญิงสาวทั้งดูมีเสน่ห์และน่าเวทนา ก็แค่ต้นไม้ต้นเดียว ไม่มีอะไรเสียหายกับการทำตามคำขอร้องเล็กๆน้อยๆนี้ ชายชุดดำเอาต้นไม้ลงกระถางโดยเร็ว แล้วส่งให้นางทางหน้าต่าง พอเสร็จเรียบร้อย เขาก็ปิดหน้าต่าง แล้วไปยืนเฝ้ายามด้านนอกต่อ ไปเซียงซิ่วแน่ใจว่าเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่คนเฝ้ายามธรรมดาแน่ แต่นางไม่มีเวลามาสนใจเรื่องนั้น เมื่อได้มองต้นไม้ที่มีดอกสีดำใกล้ๆแล้ว นางก็แน่ใจว่าดอกของมันต้องเป็นดอกไม้ในตำนานแน่ ไม่นึกไม่ฝันมาก่อนว่านางจะมีโอกาสได้เห็นต้นไม้ชนิดนี้ในสถานที่แห่งนี้ มันคือต้นกับดักมารดำ เป็นต้นไม้ที่ถูกกล่าวถึงในนิยาย ดอกของมันคล้ายดอกลำโพง ซึ่งมีความพิเศษอย่างที่สุด ไปเซียงซิ่วลิงโลดในใจ ดอกไม้นี้แหละที่จะพานางออกไปจากที่นี่ เพียงแต่การได้มาซึ่งทางออกนี้อาจจะต้องทำอะไรรุนแรงไปบ้าง แต่นางไม่มีทางเลือก หญิงสาวเอาผ้ามาห่อถ้วยชาเปล่าเอาไว้ จากนั้นก็ฟาดลงพื้นสุดแรง ถ้วยชาแตกเป็นเสียงๆ แต่กลับไม่มีเสียงให้ได้ยินแม้เพียงนิด นางเปิดผ้า หยิบเศษถ้วยออกมากรีดฝ่ามือตัวเอง เลือดจากบาดแผลไหลออกมาเป็นสาย นางปล่อยให้เลือดหยดลงบนต้นกับดักมังกรดำ รดน้ำมันด้วยเลือดอุ่นๆของนางจนชุ่ม ในนิยายมีตำนานที่กล่าวถึงพิธีกรรม การรดน้ำเจ้าต้นกับดักมังกรดำด้วยเลือด ว่าเป็นการปลุกต้นไม้นี้ให้ตื่น เพื่อทำตามความปรารถนาของเจ้าของเลือด ไปเซียงซิ่วอยู่ในห้องอย่างสงบเงียบมาตลอด2 วัน นางยังคงขยันรดน้ำต้นไม้กับดักมังกรดำด้วยเลือดตัวเองอยู่2 วันมานี้ไม่มีใครเข้ามายุ่งวุ่นวายกับนางเลย มีแต่คนมาส่งน้ำส่งอาหาร แล้วก็ออกไป หมอนั่นโดนระเบิดตายไปแล้วหรือยังนะ ไม่น่าเป็นไปได้ ไปเซียงซิ่วได้แต่ครุ่นคิด เฝ้ารอโอกาสหนีของตัวเอง จนวันที่4จึงมีคนปรากฏตัวขึ้น ชายคนนั้นเดินเข้ามาในห้องด้วยท่าทางฉุนเฉียวไม่น้อย เมื่อมาถึงตัวนาง อีกฝ่ายก็สะบัดมือ ตบโดยไม่พูดไม่จา แรงจากฝ่ามือทำให้ไปเซียงซิ่วล้มลงกับพื้น นางหญิงแพทย์สยาปัญญาอ่อน เจ้าทำข้าเสียลูกน้องไปหลายคน วิธีที่เจ้าให้มันใช้ไม่ได้ คนของข้าตาย3 บาดเจ็บอีก5 นางหญิงสำส่อนต่ำช้า ถ้าเจ้าไม่ตายวันนี้ ข้าคงไม่หายโมโหแน่ พูดจบ เขาก็ก้าวพรวดเข้ามาหานางอีกครั้ง ด้วยอารมณ์เดือดพล่าน ทันใดนั้น ไปเซียงซิ่วก็ตะโกนขึ้น เสียงดังลั่น ข้าปรารถนาให้ทุกคนที่เข้ามาใกล้ข้าในระยะ19 สลบ1 วันเต็มๆ เริ่มตั้งแต่บัดนี้ ต้นกับดักมังกรดำมีดอกไม้ที่มีฤทธิ์ทำให้เกิดอาการทั้งประสาทหลอนและกล่อมประสาท ดังนั้นชายที่ตั้งท่าจะเข้ามาทำร้ายนางจึงสลบทันทีที่นางพูดจบ ไปเซียงซิ่วถอนหายใจอย่างโล่งอก ตำนานนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นจริงด้วย จังหวะนั้นเองก็มีชายชุดดำอีกหลายคนพากันกรูเข้ามา เนื่องจากได้ยินเสียงดังมาจากด้านใน แต่ทั้งหมดก็สลบตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาในห้อง เยี่ยมไปเลย ไม่เสียแรงที่ตั้งใจรดด้วยเลือด ไปเซียงซิ่วตะเกียกตะกายยืนขึ้น ตอนนี้แหละเป็นโอกาสดีแล้ว นางต้องรีบหนี ถึงจะเห็นแล้วว่าคำขอให้สลบนั้นเป็นผล แต่นางก็ไม่มั่นใจว่าเวลา1วันนั้นจะได้รับตามคำที่ขอด้วยไหม อีกทั้งยามนี้ไม่ใช่เวลาที่จะทดสอบเรื่องนี้ แต่ก่อนไปขอดูหน้าชายชั่วนี่หน่อยเถอะ ไปเซียงซิ่วอยากรู้ว่าใครกันที่อยู่เบื้องหลังการลักพาตัวนาง หญิงสาวยื่นมือไปดึงผ้าที่ปิดบังใบหน้าชายผู้นั้นออก เจ้าหมอนี่เอง เฉินเทา นึกว่าใครเสียอีก นอกจากชั่วแล้วยังโลภมากอยากได้ แม้กระทั่งสูตรระเบิด นางไม่มีทางให้อภัยตัวเองเลย หากไม่ได้เอาคืนอย่างสาสม ไปเซียงซิ่วหยิบระเบิดที่นางเก็บไว้ในห่อผ้าออกมา แล้วค่อยๆใส่ลงไปในถุงเงินของเฉินเทา เจ้าอยากได้มากนักใช่ไหม ดีเลย งั้นข้าให้เป็นของขวัญหนึ่งลูก
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ